การบวกลบระคน พิจารณา การเรียงลำดับขั้นการหาคำตอบการบวกลบของจำนวน3จำนวนคือ187ลบ65บวก70วิธีคิดของจ้อยจำนวนที่1ลบด้วยจำนวนที่2 187ลบ65เท่ากับ122นำผลลบที่ได้บวกกับจำนวนที่3 122บวก70เท่ากับ192วิธีคิดของแจ๋วจำนวนที่2บวกกับจำนวนที่3 65บวก70เท่ากับ135นำผลบวกที่ได้ไปลบออกจากจำนวนที่1 187ลบ135เท่ากับ52จะเห็นว่าคำตอบแตกต่างกันจึงมีการนำเครื่องหมายวงเล็บมาใช้เพื่อบอกลำดับขั้นการหาคำตอบโดยให้หาคำตอบในวงเล็บเป็นอันดับแรกวิธีคิดของจ้อยในวงเล็บ187ลบ65ทั้งหมดบวก70เท่ากับ192วิธีคิดของแจ๋ว187ลบในวงเล็บ65บวก70เท่ากับ52นักเรียนครับเมื่อมีจำนวน3จำนวนบวกลบกัน ให้เรียงลำดับขั้นการหาคำตอบ โดยหาคำตอบในวงเล็บก่อนแล้วจึงไปบวกลบจำนวนที่เหลือนะครับ โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหา มาดูกระบวนการแก้โจทย์ปัญหากันนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาอาจใช้วิธีคิด4ขั้นดังนี้ 1. ทำความเข้าใจโจทย์อ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบ 2. วางแผนกำหนดวิธีที่ใช้ในการหาคำตอบ 3. ลงมือทำคิดคำนวณตามแผน 4. ตรวจสอบตรวจความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบและตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบวิธีคิด4ขั้นช่วยให้เราแก้โจทย์ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับตัวอย่างพ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคา 785,000 บาทพ่อขายรถคันเก่าได้เงิน 127,000 บาทพ่อต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อรถคันใหม่ได้ มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ 1. พ่อต้องการซื้ออะไรพ่อต้องการซื้อรถราคาเท่าไหร่ราคา 785,000 บาท 2. พ่อหาเงินด้วยวิธีใดขายรถคันเก่า 3. พ่อขายรถได้เงินเท่าไหร่พ่อขายรถได้เงิน 127,000 บาท 4. เงินที่ขายรถได้เพียงพอสำหรับซื้อรถคันใหม่หรือไม่ ไม่พอ 5. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามพ่อต้องการหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ วางแผนกันนะครับ จากรูปจะเห็นว่าต้องใช้วิธีลบในการหาคำตอบนะครับ 785,000 ลบ 127,000 เท่ากับเท่าไหร่ ลงมือทำ พ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคา 785,000 บาท ลบ พ่อขายรถคันเก่าได้เงิน 127,000 บาท พ่อต้องหาเพิ่มอีก 658,000 บาท ตอบ พ่อต้องหาเงินเพิ่มอีก 658,000 บาท
ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ คำตอบสมเหตุสมผลดูจากคำตอบที่ได้น้อยกว่า 785,000 บาท หาผลลัพธ์โดยประมาณ 800,000 ลบ 100,000 เท่ากับ 700,000 658,000 ประมาณ 700,000 ตรวจคำตอบ เงินที่ขายรถได้รวมกับเงินที่หามาเพิ่ม ต้องได้เท่ากับราคารถยนต์คันใหม่ 127,000 บวก 658,000 เท่ากับ 785,000 บาท
การสร้างโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหามีส่วนประกอบอะไรบ้าง โจทย์ปัญหาประกอบด้วยส่วนที่กำหนดให้และส่วนที่เป็นคำถาม ในการสร้างโจทย์ปัญหาต้องสร้างให้ครบทั้งสองส่วนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างการกำหนดเนื้อเรื่องให้ตั้งคำถาม ร้านอาหารแห่งหนึ่งซื้อพัดลมตั้งโต๊ะราคา 359 บาท ซื้อพัดลมตั้งพื้นราคา 759 บาท จะเห็นว่าเนื้อเรื่องดังกล่าวยังไม่เป็นโจทย์ปัญหา ต้องเติมคำถาม เช่น ร้านอาหารจ่ายเงินซื้อพัดลมกี่บาท หรือพัดลมที่ตั้งพื้นราคามากกว่าพัดลมที่ตั้งโต๊ะกี่บาท แบบนี้นะครับ ตัวอย่างการกำหนดจำนวนให้สร้างเนื้อเรื่องและคำถาม วิทยุราคา 1,190 บาท กำหนดราคาวิทยุให้ นักเรียนต้องสร้างเนื้อเรื่องและคำถาม นักเรียนอาจสร้างได้ว่า พ่อซื้อวิทยุราคา 1,190 บาท ให้เงินผู้ขาย 2,000 บาท พ่อได้รับเงิน